ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอน เที่ยงๆพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาบริจาคนะครับบริจาคเลือด บริจาคโลหิตนะครับ เพื่อ เพื่อนมนุษย์นะครับ เป็นการบริจาคทุกๆ3เดือนนะครับ3เดือนผมสิบริจาคเทื่อหนึ่งนะครับปีหนึ่งก็ประมาณ4เที่ยนะครับ ครับบริจาคโลหิต ก็ต้องเตรียมร่างกายนะครับเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับนอนบ่ต่ำกว่า5ชั่วโมงนะครับพวกเหล้าพวกยาพวก <coughs> เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายแหล่นี่งดนะครับงดบ่ต่ำกว่า มื้อหนึ่ง นะครับ ขั้นตอนการบริจาคก็บ่ยากนะครับเข้าไปก็ไปแจ้งความประสงค์เขาว่าสิมาบริจาค โลหิตนะครับเขาก็สิให้แบบฟอร์มเราไปกรอก ครับ กรอกแบบสอบถาม นะครับกรอกแบบสอบถามชั่งน้ำหนักลงน้ำหนักเรียบร้อยแล้วก็ ไปให้หมอเขาซักประวัตินะครับ หลังจากซักประวัติแล้ว นะครับก็ ไปวัด ความดันนะครับถ้าความดันเกิน160เขาสิบ่เอา นะครับความดันเกิน160เขาสิบ่เอาหลังจากวัดความดันผ่าน นะครับก็จะไปตรวจเลือด นะครับถ้าเลือด มีความเข้มข้นของเลือดต่ำกว่า13นะครับ เขาก็บ่เอาอีก นะครับเขาบ่เอา ต้องบ่ต่ำกว่า13นะครับหลังจากตรวจเลือดผ่านนะครับตรวจเลือดผ่าน จะ ไปรับถุงใส่เลือด นะครับรับถุงใส่เลือด ก็ย่างไปที่เตียง เรื่อยๆนะครับจะมีพยาบาลเขาเจ้ามา แทงเอาเลือดเฮาว่าซะมันแล้วว่าง่ายๆนะครับ ว่าภาษาบ้านๆเฮาเนี่ยมาแทงเอาเลือดเอาเข็มบักใหญ่นะครับ เข็มบักใหญ่ นะครับแทงจุ๊บเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเป็นพยาบาลที่ เขาเจ้ามือนิ่ง นะครับมือนิ่ง ครับแทงเฮาก็สิบ่เจ็บนะครับพี่น้อง เข็มบักใหญ่เนี่ยถ้าแทงเขาในหลอดเลือดเฮาเนี่ย เส้นเลือดเฮาเนี่ยถ้าเฉียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับเฉียงไปข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างก็ช่าง มันสิจี๊ด นะครับสิรู้สึกว่าเจ็บจี๊ดสิรู้สึกว่าเคืองๆเนาะ ถ้ามือนิ่งแทงตรงๆนะครับเข้าเส้นเลือดตรงๆสิบ่รู้สึก นะครับสิบ่รู้สึก หลังจากนั้น เขาสิเอาให้เฮากำ นะครับ กำยาง กำลูกบอลน้อยนะครับกำค่ายนะครับ กำค่ายกำค่าย ถ้าผู้ที่เลือดลมดี ผู้ที่เลือดลมดีนะครับไหลสะดวก ก็สิใช้เวลาบ่เกิน5นาที แต่ถ้าผู้ใดเลือดลมบ่ดี นะครับก็สิใช้เวลาโดนจักหน่อย นะครับสำหรับผมใช้เวลาอยู่ประมาณ4นาที นะครับ4นาที ได้เลือดประมาณ350 cc นะครับ350 cc ถ้ามันเต็มแล้ว มันสิส่งสัญญาณนะครับดังอีดอีดนะครับ ส่งสัญญาณดังอีดอีดนะครับแสดงว่าเต็มแล้ว พยาบาลเขาก็สิได้ยิน นะครับเขาก็สิย่างมาปลดให้เรา บ่ให้เราเซากำ นะครับ การบริจาคเลือดนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับพี่น้อง เพราะว่าเลือดเราสร้าง เม็ดเลือดใหม่ทุกๆ3เดือนนี้แล้วนะครับ บ่ต้องไปย้านว่าเลือดสิเบิดนะครับเราบริจาคออกไปได้ เลือด ร่างกายเราก็สร้างเม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาได้ นะครับการบริจาคเลือด เป็นการช่วยเพื่อนมนุษย์นะครับ เป็นการช่วยเพื่อนร่วมโลกเรา นะครับผู้ใดมีโอกาสก็ อยากฝากพี่ฝากน้องนะครับ ไปร่วมบริจาค โลหิต นะครับเพื่อช่วยซอย นะครับเพื่อนมนุษย์ นำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ นะครับ สวัสดีครับ
เตรียมแล้วค่ะ
เยี่ยมมากครับ
เวียนหัวไหมคะ
ไม่เวียนครับ
ค่ะ พับแขนให้หน่อยค่ะ